แก ฉันได้การ์ดพิเศษ หนูได้การ์ดพิเศษนะ ใช่หนูได้การ์ดพิเศษ ใช่ดิใช่ ใช่ มันคือการ์ดพิเศษ มาแล้วทุกคน คอลเลกชัน Wonderland skullpanda กล่องยังซีลอยู่เลยอ่ะ แต่รอบนี้ไม่ได้ฝากเพื่อนซื้อนะ เรา เอฟ มา จะบอกว่าภูมิใจที่แบบได้ใช้โค้ดส่วนลดแล้วก็ได้แบบ ส่วนลดในราคาที่ถูก โอ๊ยชอบคอนี้มากเลยอ่ะ แบบ ตอนแรกว่าจะยังไม่แกะ กะว่าจะรอกล่องมาก่อน หมายถึงว่า รอ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ รอตู้ แต่ก็อดใจไม่ไหวอ่ะ ขอแกะเลยแล้วกันนะคะ เรามาจุ่มกันเถอะเนาะ เรามาดูกันดีกว่าว่า น้องอลิสนะคะ <laughs> ตื่นเต้นอ่ะ เพราะว่าชอบคอนี้มาก อยากได้ทุกตัวโดยเฉพาะตัว Secret นะจ๊ะ โอ้โหซีลแบบแน่นมาก โอเค ทาดาม กลิ่นมันช่างหอมหวานซะจริงๆเลยทุกคนค่ะ
Nice.
หนูตื่นเต้น แต่หนูอาจจะแกะแล้วเดี๋ยวหนูจะเอาน้องวางไว้ก่อนเนี่ยแหละ เพราะว่า หนูยังไม่มีที่ใส่น้องนะคะ ดูกล่องสิ ตื่นเต้น แกะกันเลยแล้วกันเนาะทุกคน เอายังไงดี ตรงนี้แล้วกัน เริ่มเลย เริ่มที่กล่องแรกเลย ปึ้ง เอาสิ มาดูกันว่า ตัวแรกจะเป็นอะไรนะคะ ฉันได้นางกระต่ายนะคะ ตัวนี้นะคะ The Anxious นะคะ ดูหน้านางสิแบบบึ้งตึงมาก ดูสิอ่าอันนี้ไม่มีพล็อปนะคะ หุย สวยมาก เยหนูสเกล โอ้ยตายแล้ว งานดีงานจึ้งงานน่ารักมาก นี่ มาแล้วหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้องมาวางไว้ตรงนี้กันก่อน ตึงอ่ะนี่ชึบ อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ กระต่ายจอมบึ้งตึงนะคะ ตัวโกรธ ในเรื่องอลิสนี่เราก็ชอบดูนะทุกคนเราวนดูมาหลายรอบมาก ตัวถัดมาอุ้ยรู้อะไรให้บอกมาอย่างเงี้ย ไม่ทำบอกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นี่ไงจริงด้วยไม่รู้ตามสิ เออเจ้า sleepless นะคะ นอนน้อยแต่นอนนะ นอนน้อยแต่นอนนะ อันดับแรกขออนุญาตแกะหมวกก่อนเลยแล้วกัน อุ๊ยเขามีแก้วไอ้นี่ด้วย แก้วน้ำชาด้วยทุกคน ชอบท่าเต้นนางอะที่นางบอกว่านางจะเต้นท่าสับขาอะไรของนางอะตอนที่ชนะ ชนะราชินีแดงอะ มาแล้วดูนางสิทุกคน คือจริงๆนางนอนนะคะ <laughs> มีนาฬิกาประดับ เอ้ย detail ดีเนาะ โอ้ยทำไมตาน้องดำเหมือนแพนด้าเลยอ่ะ อือ ดูดิ เนาะ ประเด็นอะตอนตั้งน้องเราจะตั้งยังไงดีอะทุกคน เพราะว่า อ๋อ เป็นแม่เหล็กปะ ไม่ เพราะมันต้องปิดอย่างเงี้ย ทุกคน เอาไว้น้องไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็มีแก้วชาด้วยจ้า ปึ๊บ มานี่ก่อนแล้วกันนะ ถัดมานะคะ ตัวถัดไปจะเป็นอะไรนะ อ้าวผมมาแล้วนะคะ เลเจจิกนะคะ ไอ้เจ้าตัวเกลียดค้าน <laughs> หนอนผีเสื้อของเราในเรื่องที่แบบวันๆไม่ทำอะไรนะคะ นอนอย่างเดียว แล้วก็ดูด นอนแล้วก็ดูด อุ้ยแต่ตัวใหญ่มากทุกคน โอ้ my goodness อุ้ยใหญ่มาก เป็นดักแด้ที่ใหญ่มากค่ะ อุ้ยเท่าฝ่ามือเลยอ่ะ เธอ แล้วน้องก็มีพ็อปนี่ไงเห็นไหม น้องจะชอบ ดูดไอ้นี่ ตายละ แล้วฉันก็ต้องทำสายระยงระยางให้นางก่อนนะ ไม่ได้นะ ทาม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 ดูนางสิ น่ารักเนาะ โอ้โห แล้วมีหมอนด้วยนะ นอนแบบขี้เกียจมาก แต่ขออนุญาตขยับอันนี้ก่อน เพราะว่าซูมหน้าน้องแบบไม่ไหว โห หนักกว่าเดิมอีก อะ เอียงข้างนี้แล้วกัน โอเค ถัดมานะคะตัวอะไรที่ได้สิบเอ็ดแต่ไม่เป็นไรว่าก็คงจะได้แบบดีมากมาแล้วนะคะมาแล้วเจ้าทูมิดนะคะ อย่างนี้ทุกคน ให้ดูน้องก่อน ก่อนที่จะ unbox กล่อง นางน่ารักมากเลยค่ะทุกคน ดูสิ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะ อึ๊บ เห็นปะ น่ารักเนาะ อี
Nice.
detail ดีมากเลยอ่ะ ขออนุญาตแกะกล่องนะคะ เอากล่องกล่องนะคะ ขี้อายขี้อายนะจ๊ะ ว่าไม่ได้เด้อ เนี่ย จริงๆต้องต้องตั้งเขาแต่ว่าเดี๋ยวให้น้องเขานอนไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน อยู่ด้วยกันไปเลยชอบนอนดีนะ ปึ้ง <laughs> ไม่ได้ โอเค มาดูคอลเลกชันถัดไปกันค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เอง อะไรนะ ตายแล้วมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นตัวราชา แต่เขาบอกว่าคอลเลกชันตัวราชาตัวนี้ในเรื่องมันไม่มีนะคะ The Fate to Cheers ปะ
Nice.
พระราชาผู้โง่เขลาหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าในเรื่องเขาไม่อยู่ไง ในเรื่องพล็อตในเรื่องอะทุกคน ปึ๊บ โหสวยมาก เออจริงด้วยชอบ detail งานมากเลยอะมีแผ่นแปะแผลเป็นรูปหัวใจด้วย แล้วก็มีแบบตรงมืออะเป็นแบบตัวอย่างเงี้ยด้วย อุ้ยไหนดู detail ดิ อุ้ยมันดุกดิกได้ด้วย เออ ท่านหูเบาหรือเปล่านะคะ ดูดิ น่ารักเนาะทุกคน น่ารักมากนะคะ เนี่ย เอ้ย คิ้วมากเลย อ่ะ นั่งสงสัยไปตรงนี้ก่อนนะลูก อึ้ง อยู่กับยายตะกะกระต่ายไปก่อนนะคะ มาดูต่อไปกันดีกว่าค่ะ ว่ามันจะคืออะไร อืม อุ๊ย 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 ไม่ได้หลอกฉันใช่ไหม อุ๊ยใจเต้น อุ๊ย แกฉันได้การ์ดพิเศษ หนูได้การ์ดพิเศษนะ ใช่ หนูได้การ์ดพิเศษ ใช่ดิ ใช่ ใช่ มันคือการ์ดพิเศษ โอ้ยมันสวยมากทุกคน โอ้ย มีแค่สิบสามใบอ่ะ มันได้การ์ดพิเศษของตัวนี้มาทุกคน โอ้ my goodness เออ อืมทำยังไงดีหนูตื่นเต้นนะไอ้เจ้าเลือดเย็นน่ะมันคือชื่อว่า Cold Hearted นะคะก็คือแบบ <laughs> เป็นจิตใจที่เขาเรียกอะไรนะ ใจจิตใจที่แข็งกระด้างอ่ะเลือดเย็นน่ะ ทำไม โอ้ย ฐานเหรอใช่ไหม อ๋อมันคืออะไร เฮ้ยเฮ้ย มีโค้ดให้ขูดด้วย เฮ้ย เธอ ใช่มันมีโค้ดให้ขูดด้วยฉันได้การ์ดพิเศษอะไม่รู้แหละ ยังมันไม่ใช่ secret แต่มันคือการ์ดพิเศษ <laughs> ใช่มันคือการ์ดพิเศษ อืม น่ารักอะ ทำไงดีอะ อืม
Nice.
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะเอาดีๆไม่ต้องไม่ต้องอะไรเยอะ คือ happy แล้วอะ ใส่ทางไหนดีต้องทางนี้เหรอเนาะ หรืออย่างนี้อะ ไม่ได้ดิอย่างนี้ต้องอย่างนี้ถูกแล้ว เออ ฉันได้การ์ดพิเศษอะ แล้วก็ยังไม่ move on นะตอนเนี้ย ใช่ไหมลูกสาวน้องเมียวเหมียว
Yes!
ดีใจมากเลยอ่ะ นี่นะ ยายหัวใจด้านชา ฉันชอบเธอมากแล้วฉันชอบหน้าเธอมากที่แบบว่าอืม เอาใจมาให้นะแต่แบบ อยากได้ปะล่ะถ้าอยากได้ก็มาเอาไป ดูสิคุกเข่าให้แล้วนะ เอาปะล่ะ แล้วดูหน้านางดิบึ้งตึงมากแต่ใดๆก็คือ ฉันได้การ์ดพิเศษ
Yes!
ฉันภูมิใจมากบอกเลย
Nice.
Happy แล้วอะเอาจริงๆนะ แต่ถ้าได้ secret ด้วยก็จะดีใจมาก ก็ถือว่าดวงดีมากบอกเลย มาแล้วนะคะ น้องหมา น้องไม่ใช่น้องหมา น้องหมาปีศาจของฉันนะคะ Sophisticated นะคะ มาแล้ว เฮ้ยพอฉันได้การ์ดพิเศษฉันดีใจอ่ะ ชีวิตคือ complete แล้วนะ เอาจริงๆ โอ้ย น่ารักมาก
Nice.
เฮ้ย แต่น้องตั้งไม่ได้ว่ะ มันต้องมีฐานดิ อ๋อ ตัวยืดยืดไงค้ำ ไม่งั้นน้องยืนไม่ได้อยู่แล้ว เฮ้ย น่ารักมาก โห คอลเลคชันนี้แม่งโคตรน่ารักเลยอ่ะ สมแล้วลูก ถูกปะเนี่ย ดูดิ นี่ให้ดูข้างหลังก่อน ดูข้างหลังนางสิทุกคน จึ้ง ปึ้ง ด้านหน้าก็คือแบบ คิโยมิ คิโยมิ ดูหน้านางสิ แว่ อยู่ด้านหน้าได้ไหม ตัวนี้ต้องเด่นสุดละ นี่เนี่ย อยู่ตรงนี้แล้วกัน โอ้ยชีวิตดู complete อะ เอาจริงแค่นี้ก็ happy แล้วนะ แต่การ์ดพิเศษ ไม่จบ ยังไงก็ไม่จบ อันนี้จะเป็น อ๋อ ตัวนี้จะไม่ได้อยู่ใน ในหนังนี่ ตัวนี้จะไม่อยู่ในหนัง จะเป็นคุณแม่ชีบวช แม่ชีที่นางจะแบบอุ้มลูกหมูอ่ะ เธอ แล้วทำไมมีไอ้นี่เยอะจัง อืม แต่ตัวใหญ่มากนะ ถามจริง คุณแม่ เฮ้ยแต่สวยมาก อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยมันนางมี glitter วิบวับนางอุ้มลูกหมูเอ็นดูนาง ฉันเป็นลูกแมวเมียว โอ้ยแต่ชุดนางเลิศนะ ดูดิ แต่สงสารนางอยู่นะ น่าจะเลี้ยงลูกจนตาดำอ่ะ <laughs> ทุกคน โอ้ย นี่ไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ยน่ารัก น่ารักมาก ต่อกันนะคะ
Nice.
เซอร์ไพรส์มากเลยอะได้การ์ดพิเศษเนี่ย จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว จึ้ง มาแล้วเจ้าไอ้นี่ ฟิเจตี้เหรอ นางแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นไอ้นี่ปะ ไอ้เจ้า เจ้า เจ้าหนูหรือเจ้ากระต่ายนะ ที่มันแบบ ชอบฟันดาบอะ ใช่ไหม โอ้ยเธอ นี่ไงที่งานที่ที่นางเป็นคนจัดงานเลี้ยงนะจ๊ะอุ้ยนางน่ารักมาก อุ้ยตานางสวยมาก อุ้ยเขาทำดีอะ ทำดีมากเลยอะ ปึ้งนะคะ นี่ใส่รองเท้าได้ด้วย ถอดเท้าด้วย ติดยังไงวะเนี่ย เข้าไปลูก โอเค แน่นละ แล้วก็มีน้ำชานะคะทุกคน แต่เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ ดูนางสิ อุ้ย อ๋อ นางมีความแบบ อุ้ย detail ดีเนาะ อ๋อ เลิศนะ ว่าไม่ได้นะ อุ้ยแต่ตาน่ากลัวอยู่นะ <laughs> นางแบบตาเหลือกอยู่นะทุกคน <laughs> มองมุมนี้คือแบบ ดูดิ แกจะทำไม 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 <laughs> ทำไมตาเหลือกแบบนี้ <laughs> ฉันจะไม่บูลลี่นางนางน่ารักเด้อว่าไม่ได้เลย อืม ภูมิใจอ่ะ ชอบอ่ะ คอต่อไปนะคะ มาแล้วน้องอลิสน้องอลิสมาแล้ว อลิสของพี่ ตัวทับตัวโบนะคะ คือสัญลักษณ์แทนความกล้าหาญเนาะ ยี่หนูอลิสผู้กล้า ผู้โค่นราชินี อุ๊ย detail เยอะมากค่ะ โอ้ยยายหนูน่ารักที่สุดเลยลูก อุ้ยผมหนูทุกอย่างดูน่ารักมากค่ะ เดี๋ยวนะ ฉันต้องปักให้ตรงกับ reference ก่อน ตรงนี้โอ้ยอยากอวดได้การ์ดพิเศษอวดภูมิใจมาก อ๋อ นี่ไง โอเค ฉันว่าฉันติดถูก ฉันก็เป๊ะอยู่นะ ว่าไม่ได้เด้อ น้องอลิสของฉัน น่ารักที่สุดนะคะ ดูตานางสิ เนาะ แบ๊วมาก เราอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะคะ อลิส เออ ถัดมาค่ะ มันจึ้งอ่ะ มันจึ้งอ่ะ พี่จี้ มันจึ้งมาก อยากได้ secret อ่ะ ขอ secret ได้ออกปะแตกได้ไหม secret ปึ้งอ๋อมาแล้วตัวไพ่ ตัวไพ่ที่แบบว่า ไพ่สีแดงที่แบบไอเนี่ยนี่ไงมีพ็อปมาด้วยที่ เปลี่ยนดอกกุหลาบ สีขาวให้เป็นสีแดงอ่ะทุกคน อ๋อ นางก็จะมีให้เราตกแต่งนะคะว่าเราจะใส่เป็นแบบไหน อืมนี่ไงตัวไพ่นะคะ นี่ มา บองแบวมากลูก อันดับแรกนะคะเดี๋ยวมันขอดูก่อนว่า แต่เราชอบหัวใจเราเอาสีแดงออกข้างนอกแล้วกัน งั้นเราเรียงอย่างนี้ได้ไหม เรียงจากมากไปน้อยได้ปะ เรียงจากน้อยไปมาก นี่ต้องหันทางเดียวกันดิ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ ในภาพอะเขาเอาตัว ไพ่อีกแฉกหนึ่งขึ้นก่อนแต่เราจะเอาตัวนี้ เพราะเราชอบตัวนี้ เป๊ะมากค่ะ นี่ เราจะให้น้องเป็นลักษณะอย่างนี้ทุกคน แล้วก็ยังไม่จบแค่นั้นนะ ต้องใส่ขาให้น้องด้วยนะคะ อ๋อมันเป็นแม่เหล็ก ประเด็นก็คือติดยังไง อ๋อนี่ไงดูดแล้ว โหอย่างนี้ตัวนี้ต้องวางดีๆนะเนี่ยไม่งั้นบัตร น้องอาจจะหลุดได้อะใส่เท้าให้น้อง โอเคแล้วก็แบบข้างนี้แล้วก็ไปทาสีทาสีที่สีเนาะเอาละฉันต้องเอาลงไป โอเคแล้วก็เราไปจะไหนปะที่จ๋า มันมีสีแดงสีอ้าว อ๋อที่เปลี่ยนได้เหรอว่าเราเป็นถือไปหรือว่าไม่เลย ไม่มีสีแดงหรอใช่ไหมจริงด้วยเหรอตรงนี้ถือข้างไปเนาะอย่างนี้เนาะ อืมไม่หรอกแต่ต้องบอกตรงนี้เนาะอย่างนี้ก่อน แต่ที่เรื่องคนว่าแบบใส่เป็นดอกกุหลาบหรือใส่เป็นตัวแดงอะ แต่เราอยากให้น้องถือทั้งสองเลยอุ้ยไม่ได้ละล่วงละ นี่นะคะน่ารักมาก ใช่สิ งั้นวางตรงนี้ก่อนละกันนะจ๊ะอยู่ตรงนี้ไปก่อนจ้า เอาล่ะ กล่องสุดท้ายมาถึงกันละ แต่ไม่เป็นไรนะถึงต่ออุ้ย ไม่ได้สิฉันเดาแล้วกล่องนี้ต้องเป็นราชินีแดง แต่ถ้าถามว่าระหว่าง secret กับราชินีแดงก็อยากได้ทั้งสองเนาะ เออโอ๊ยเจ็บ จะได้เป็นอะไรนะ แต่ได้การ์ดพิเศษมาก็ดีใจจะแย่แล้วค่ะ ปึ้ง นี่เห็นไหมก็คือราชินีแดงนะคะ เป็นราชินีแดง อุ้ยแต่ตัวใหญ่มาก รู้เลยว่าใหญ่ แค่จับดูก็รู้แล้วว่า โอ้คอนี้ทำมาดีเนาะ กระโปรงนางเลิศมากนะ ว่าไม่ได้เด้อ <laughs> จอมบงการจอมชี้นิ้วจอมสั่ง ยายตัวร้าย มาน่ะ ฉันจะติดหัวใจให้เธอเอง พ็อปเธอก็เยอะใช่ย่อยนางราชินี ไม่อะ อ๋อติดตามคนถูกไหมถูกไหมไม่ถูกอะ ไม่ใช่ถูกแล้วหนึ่งพันนี้ นี่ไงหนึ่งแมทแล้วก็ปึ้งนี่พอดีเป๊ะ จึ้งอ่ะ ร้ายๆมากเลยอ่ะ ดูดิ ชี้นิ้วสั่งมัน ฮ่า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  โอ้ยทุกคน จบไปเรียบร้อยนะคะสำหรับน้อง Skullpanda ของ Collection Wonderland อ่ะ ก็ถือว่า ค่อนข้างดีเลยอ่ะ แบบ ได้การ์ดพิเศษมาด้วยอ่ะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ secret แต่ได้การ์ดพิเศษมาก็โอเคเนาะ คุ้มนะ คุ้มมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเรียงให้ทุกคนดูดีกว่า ดูดิ เดี๋ยวได้การ์ดพิเศษด้วยแหละ ปลื้มใจมากค่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อน อันดับแรกขอจัด component น้องๆแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วทุกคน เรียงเสร็จแล้ว อย่างเงี้ยลิฟต์ใช่ไหมอ่ะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวแบบ พอดีตู้ใส่น้องยังไม่มาทุกคน แต่แบบคอนี้ภูมิใจมากฉันได้การ์ดพิเศษของยายเลือดเย็นมา <laughs> ก็ถือว่า happy แล้วนะ ก็ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าจะมารีวิวว่าจะเป็นคอลเลกชันไหนนะคะ แต่บอกเลยว่ายังไม่หมด ยังมีอีก เพราะว่ายังมีคอที่แบบอยากได้มากนะคะ แต่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วคอไหน ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย